สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงผลงานของนักชกในศึก ONE ลุมพินีนะครับที่สามารถคว้าตั๋วคว้าสัญญาเซ็นสัญญาเข้าขึ้นชกในศึก ONE ใหญ่ศึก ONE Championship ว่าในปัจจุบันเนี่ยทั้งหมดมีกี่คน และแต่ละคนนั้นผ่านด่านอรหันต์ผ่านด่านอะไรกันมาบ้าง แล้วจวบจนถึงปัจจุบันนะครับก็มีหลายๆคนนะที่ประสบความพ่ายแพ้เข้าแล้ว ความพ่ายแพ้ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติในเกมกีฬานะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าจะต้องชนะไปเรื่อยๆจนแพ้ไม่ได้นะแต่ผมจะรวบรวมมาในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นการดูสถิตินะครับว่าไอ้คำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวแล้วก็การที่นักมวยขึ้น ONE ใหญ่เนี่ย ก็คาดหวังว่าจะได้เข้าสู่ ranking 1 ใน 5 หรือมีโอกาสที่จะได้ชิงแชมป์โลกในอนาคต หรืออย่างน้อยๆนะครับยังไม่ต้องได้รับโอกาสชิงแชมป์โลกก็ได้แค่ได้โอกาสขึ้นชกในรายการ ONE ใหญ่ศึก ONE Fight Night ในตอนนี้ ก็จะเป็นการเปิดโอกาสให้กับตัวเองได้มีโอกาสคว้าโบนัสหยิบเงินล้านได้นะดังนั้นการพ่ายแพ้สะดุดครั้ง2ครั้งเนี่ยก็ถือว่าเสียหายนะโอกาสในอนาคตก็จะหนีไกลออกไปอีก1ก้าวก็ต้องกลับมาเรียกฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้นะครับเอาล่ะไปดูกันนะครับว่ามีกี่กลุ่มก้อนมีกี่คนแต่ละคนนั้นประสบพบเจออะไรกันบ้างเริ่มกันที่1หญิง2ชายวงบาซูนะครับแก๊งแชมป์ Road to ONE Thailand ครั้งที่1เด็ดดวงเล็กยอดภูผาแล้วก็เซเลสขอเริ่มต้นที่เด็ดดวงเล็กทีเด็ด99ก่อนเลยนะสมัยที่หลังจากได้แชมป์ Road to ONE นะครับยังไม่มีการเซ็นสัญญาแต่อย่างใดโดยเขามาชกใน ONE ลุมพินีครั้งที่5เอาชนะคะแนนเทเมลันเมกบูซาเอฟไปจากนั้น ONE ลุมพินีครั้งที่13นะครับชนะคะแนนชาคิยอจากนั้นในวันที่18พฤษภาคมนะครับเด็ดดวงเล็กแล้วก็แก๊งทั้งหมด3คนเนี่ยก็ได้เซ็นสัญญาเข้าศึก ONE ใหญ่อย่างเป็นทางการก็เป็นนักกีฬาของ ONE Championship นะครับแต่ว่าก็มีรายการใน ONE ลุมพินีไปก่อนหลังจากเซ็นสัญญานะครับก็ ONE ลุมพินี26ชนะคะแนนไทกินายโตะแล้วก็ ONE ลุมพินีครั้งที่35ชนะคะแนนก้องศึกแฟร์เทคทำให้สถิตินั้นชนะ4ครั้งรวดนะครับแต่ว่าเด็ดดวงเล็กนั้นยังไม่มีอาวุธหนักเพียงพอที่จะน็อกคู่ชกได้แต่ว่าสถิติชนะรวด4ไฟนั้นก็น่าจะมีโอกาสได้ขึ้นชกใน ONE ใหญ่เร็วๆนี้ คนถัดมายอดภูผาวิมานแอร์นะครับสมัยได้แชมป์ Road to ONE นั้นยังไม่มีการเซ็นสัญญา ก็ชกใน ONE ลุมพินีไปก่อนทั้งหมด3ไฟนะ ONE ลุมพินี7ชนะคะแนนอิลยาสมูซาเอฟ ONE ลุมพินี12ชนะน็อกซามูเอลทอสคาโน ONE ลุมพินี16น็อกแอนเดโคมอฟแล้วก็เซ็นสัญญาปั๊บเนี่ยก็ยังชก ONE ลุมพินีอยู่นะลุมพินี21เนี่ยชนะคะแนนแอนตาคาเซมจากนั้น ONE ลุมพินี28นะครับเจอแอนตาคาเซมคนเดิมเลยแต่ว่าคราวนี้แพ้แล้วนะ ยอดภูผาแพ้น็อกแอนตาคาเซมไปนะฮะทำให้เสียสถิติจนได้นะครับแถมเป็นการแพ้น็อกด้วยแล้วก็ยอดภูผานั้นยังชกใน ONE ลุมพินีล้วนๆนะครับทั้งก่อนแล้วก็หลังเซ็นสัญญาแถมไฟล่าสุดโดนน็อกด้วยเนี่ยทำให้ยอดภูผานั้นต้องกลับมาเค้นฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้เหมือนเดิมให้ได้เร็วๆคนสุดท้ายของแก๊งนี้นะครับเซเลสอันเซนนะครับสาวออสเตรเลีย สมัยได้แชมป์ Road to ONE เนี่ยยังไม่มีการเซ็นสัญญานะครับก็ชก ONE ลุมพินีไปก่อน ONE ลุมพินี 6 น็อกกาลเกต จากนั้นพอเซ็นสัญญาก็ยังชกใน ONE ลุมพินีนะครับ ONE ลุมพินี 17 ชนะคะแนนแดนนี่ฟอล ONE ลุมพินี 29 ก็แพ้แล้วนะครับแพ้คะแนนหยูเยาปุย พอแพ้ป๊าบนะครับแต่ว่าได้ประกบขึ้นเป็นงานด่วนนะครับในศึก ONE ใหญ่ ONE Fight Night ครั้งที่ 15 เจอกับเพชรจีจ้าไปนะครับก็ปรากฏว่าเจอเพชรจีจ้านั้นไล่ต้อนแตกยับนะครับแล้วก็โดนแพ้ TKO ไป จากนั้นคนถัดมานะครับก็เริ่มที่คนแรกเลยนะได้เซ็น ONE ใหญ่เป็นคนแรกเลยก็คือแลมโบ้เล็กฉออาจารบูลชกใน ONE ลุมพินี 7 นะครับชนะน็อกธีรเดช ONE ลุมพินี 13 น็อกจางเฉิงหลงนะครับจบไฟต์นี้นะครับทำให้เขาได้รับการเซ็นสัญญาพอเซ็นสัญญาปั๊บเนี่ยไฟต์แรกก็ยังชกใน ONE ลุมพินีอยู่นะลุมพินี 22 แพ้คะแนนฟาริยาอามินีปัวก็เรียกได้ว่าประเดิมความพ่ายแพ้หลังจากเซ็นเลยแถมล่าสุดนะครับได้ขึ้น ONE ใหญ่แล้วนะครับ ONE Fight Night ครั้งที่ 14 โดนอเมริกันนินจาเอซาเทนพาวเนี่ยเล่นแบบเจ็บๆเลยนะเล่นแบบเจ็บๆไปหลายดอกเลยอ่ะจนสุดท้ายก็โดนหมัดยิงตรงไปที่หัวติดกรงหนีออกไม่ได้ก็แพ้น็อกไปแบบบอบช้ำมากนะครับในไฟต์นี้เป็นการพ่ายแพ้2ไฟต์ติดกันหลังจากเซ็นสัญญาเลยถือว่าเป็นฝันร้ายที่สุดเลยนะครับถ้าเกิดเทียบกับคนอื่นๆในคลิปวันนี้คนถัดมาลุงลาวีศิษย์สองพี่น้องนะครับคนนี้เซ็นสัญญาขึ้น ONE ใหญ่แบบที่ไม่ได้มีการประกาศบนเวทีหลังจากการชกแบบคนอื่นๆเขานะลุงลาวีชกใน ONE ลุมพินี 3 นะครับชนะคะแนนมุสตาฟา ONE ลุมพินี 15 ชนะคะแนนวลาดิเมียร์กาบอฟจากนั้นเซ็นสัญญานะครับซึ่งก็ทาง ONE ก็คงมีโควต้าสำหรับคนไทยให้ในรุ่นไลท์เวทเพิ่มขึ้นพอเซ็นสัญญาขึ้น ONE ใหญ่ปั๊บไฟต์แรกนะครับ ONE Fight Night ครั้งที่ 13 ชนะคะแนนนาวเซตทูจิโร่จากนั้น ONE Fight Night ครั้งที่ 14 นี่ฮะต่อทันทีเลยเนี่ยก็มาแพ้ซะแล้วนะครับเป็นการได้งานด่วนนะสลับคิวจากสินสมุทรมาเป็นลุงลาวีก็ปรากฏว่าลุงลาวีแพ้น็อกดิมิทรีเมนชิคอฟในยกที่ 1 ก็ประเดิมความพ่ายแพ้ไปอีกคนนึงต่อมาก็เป็นบังสันบ้างนะครับเสกสรรอขวัญเมืองบังสันจุ๊บจุ๊บคนไม่ยอมคนมนุษย์โบนัสแห่ง ONE ลุมพินีนะครับก็ต่อยมา 5 ไฟต์ใน ONE ลุมพินีนะฮะก่อนที่จะได้การเซ็นสัญญา ONE ลุมพินี 1 ชนะคะแนนไทสันแฮร์ริสัน ONE ลุมพินี 9 ชนะคะแนนซิวิโอวิเตส ONE ลุมพินี 14 น็อกชอนแคนซี่ ONE ลุมพินี 22 ชนะคะแนนนาธานเบนดอล ONE ลุมพินี 29 น็อกไอแซคอารยาพอจบไฟต์นี้ปั๊บเนี่ยก็ได้รับการเซ็นสัญญานะครับแต่ว่าก็ยังชกใน ONE ลุมพินีอยู่นะ ONE ลุมพินี 34 เอาชนะคะแนนอาเมียนาซิลี่โบนัสไม่แตกนะครับแถมเอาบังสันหัวแทบแตกแทนนะหัวโนปูดจนจะระเบิดเลย และล่าสุดเลยก็คือข่าวการขึ้นชก ONE ใหญ่อย่างเป็นทางการของบังสันนะครับในศึก ONE Fight Night ครั้งที่ 16 โดยจะเป็นคู่ที่เรียกคนไทยเข้าไปชมในสนามให้เยอะยิ่งขึ้นนะครับจะเจอกับเอสตูปินันมวยโคลัมเบียนะครับเป็นพิกัดตกลงกันแบบ catchweight บังสันจะพา catchweight ไประดับโลกแล้วนะได้เวลาอวดชาวโลกนะครับแฟนๆอเมริกาก็จะได้เห็นเพลงหมัดไร้กระบวนเพลงทวนไร้อาจารย์ว่ามันเป็นยังไงโบนัสเงินล้านจะแตกหรือไม่นะครับจะแตกแบบ1เด้งหรือว่า2เด้งมีโอกาสหมดเลยหรือเอสตูปินันจะช็อกโลกในไฟต์นี้แทนนะครับก็จับตาดูให้ดีนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่ต่อมาเป็นเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อลงต้มนะครับชกใน ONE ลุมพินี 9 นะครับน็อกฟานี่เปยอมวี ONEลุมพินี 16 น็อกอินเนสพิลูติ จากนั้นก็ได้รับเซ็นสัญญาในไฟต์นี้นะ แล้วก็ขึ้น ONE ใหญ่เลย ONE Fight Night ครั้งที่ 12 นะครับน็อกลาล่าเฟอร์นันเดส ONE Fight Night ครั้งที่ 15 ต่อยเซเลสฮันเซนแตกยับ TKO ไปนะครับ ดูทรงแล้วอนาคตของเพชรจีจ้าเนี่ย ดูดีที่สุดมากกว่าเพื่อนทุกคนนะครับที่ได้รับการเซ็นสัญญาในตอนนี้ ต่อมาจะเป็นกลุ่มที่เซ็นสัญญาขึ้น ONE ใหญ่เซ็นสัญญาเป็นนักกีฬาของ ONE แล้วแต่ว่ายังไม่ได้มีคิวการชกขึ้นชกต่อนะ แล้วจะได้ชก ONE ลุมพินีต่อ หรือว่าได้ชก ONE ใหญ่ก็ยังไม่ทราบนะ ก็จะมีทองพูนพีเคแสนชัยมวยไทยยิม ชก ONE ลุมพินี 10 นะครับน็อกทูมอโร่ ONE ลุมพินี 13 น็อกเพชรมงคล ONE ลุมพินี 22 นะครับชนะคะแนนยางดำแล้วก็ได้เซ็นสัญญาในไฟต์นี้ แล้วก็ยังไม่ได้ชกต่อเลยนะ 3 ไฟต์ยังไม่แพ้ใคร โจฮันกาซาลีจากมาเลเซียนะครับ ONE ลุมพินี 6 น็อกเผด็จศึก ONE ลุมพินี 18 น็อกไทย ONE ลุมพินี 25 ชนะคะแนนซามูไร ONE ลุมพินี 36 น็อกเทมิลัน แล้วก็ได้เซ็นสัญญาในไฟต์นี้นะ นิโคคาริโลจากสกอตแลนด์นะครับ ONE ลุมพินี 13 น็อกเฟอร์กันคาราแบ็ก ONE ลุมพินี 22 น็อกเมืองไทยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม แล้วก็ได้เซ็นสัญญาในไฟต์นี้ จากนั้นก็ยังไม่ได้ชกอีกเลย เอาละนี่ก็เป็นการรวบรวมมานะครับว่ามีใครได้เซ็นสัญญากับ ONE Championship ที่จะต้องขึ้นศึก ONE ใหญ่แล้วบ้าง แต่ว่าบางคนก็ยังต่อยใน ONE ลุมพินีอยู่ ก็จะมี Road to ONE 3 คน แล้วก็ไต่เต้ามาจาก ONE ลุมพินีอีก 7 คน รวมทั้งหมด 10 คนนะครับ มีคนลิ้มรสความพ่ายแพ้ไปแล้วทั้งหมด 4 คน อันนี้ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าที่กากบาทที่หน้าเนี่ยตามภาพที่เห็นเนี่ยไม่ได้ว่าผมจะซ้ำเติมนักมวยคนที่แพ้นะครับแต่ว่าเพื่อให้ดูง่ายนะครับว่าใครแพ้แล้วในตอนนี้ พอเซ็นสัญญาขึ้น ONE ใหญ่แล้วมันก็ไม่ง่ายนะครับมันก็จะเจอคนเก่ง เจอคนหินไปเรื่อยๆ คนที่แพ้ไปแล้วก็ยังมีโอกาสกลับมาได้นะ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับแล้วนอกจากสถิติตรงนี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าคนที่ชกได้เซ็นสัญญาไวสุดเนี่ยก็จะชกเพียงแค่ 2 ครั้งเท่านั้นนะเช่นแลมโบ้เล็ก ลุงลาวี เพชรจีจ้า นิโคคาริโลเป็นต้น ส่วนคนที่ชกมากที่สุดกว่าจะได้สัญญาก็คือบังสันนะ ชกไป 5 ไฟต์กว่าจะได้เซ็นสัญญา แล้วเท่าที่กวาดตาดูนะครับ อนาคตของเพชรจีจ้าน่าจะไฉไลที่สุดเลย ในการที่จะมีคิวชกใน ONE ใหญ่ แล้วก็น่าจะมีโอกาสได้ชิงแชมป์เผลอๆได้แชมป์ด้วยอ่ะ น่าจะมีความสามารถมากพอนะครับที่จะกระชากแชมป์ได้ ถ้าเพชรจีจ้าทำได้ก็จะเป็นคนแรกเลยนะที่ฝ่าด่านตั้งแต่ ONE ลุมพินีเซ็นสัญญาขึ้นมา ONE ใหญ่ ได้ชิงแล้วก็ได้แชมป์ ก็มาลุ้นกันนะครับว่าจะเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่า สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ